สระบุรี จังหวัดแห่งมนต์เสน่ห์ใจกลางภาคกลาง ดินแดนที่ผสมผสานทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่งดงาม วันนี้งานส่งเสริมการท่องเที่ยวองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ขอพาทุกคนไปแวะกินเที่ยวสถานที่ต่างๆ ไปเริ่มที่สถานที่แรกกันเลยค่ะ ที่แรกนะคะ วัดดอนทองค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสระบุรีที่ไม่ควรพลาด วัดดอนทองนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน ตั้งอยู่ตำบลดงตะงาอำเภอดอนพุดจังหวัดสระบุรี ที่นี่เขาโดดเด่นด้วยพระพุทธรูปองค์ใหญ่อันสง่างามค่ะ เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านมาหลายชั่วอายุคนแล้ว และถ้าใครมาที่นี่นะคะ แนะนำให้มากราบสักการะหลวงพ่อเฮนสิริวังโส ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่ธุดงค์มาเมืองไทยและได้มาจำพรรษาที่วัดดอนทองค่ะ ท่านเป็นพระนักพัฒนานะคะ ได้นำความเจริญเข้ามาสู่วัดดอนทองจนเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน นักท่องเที่ยวที่ได้มากราบไหว้ต่างเชื่อกันว่าจะนำพาความเป็นสิริมงคล ความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิต ที่นี่มีบรรยากาศที่สงบร่มรื่นและร่มเย็นค่ะ เป็นวัดที่ชาวบ้านมาทำบุญเป็นประจำ และยังมีแม่ชีมาปฏิบัติธรรมด้วย วัดดอนทองถือเป็นอีกหนึ่งร่องรอยแห่งความศรัทธาที่สะท้อนถึงความงดงามของพุทธศิลป์และเป็นจุดหมายที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัส ไปต่อกันที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปเผือกหอมค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของจังหวัดสระบุรี ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปเผือกหอมนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่หลิวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะ จะได้เรียนรู้ขั้นตอนการแปรรูปเผือกหอม ตั้งแต่การปลูก ไปจนถึงการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ และขั้นตอนการแปรรูปผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเผือกฉาบ เผือกทอดกรอบ หรือขนมไทยจากเผือกที่หอมหวานเป็นเอกลักษณ์ เราขอบอกเลยนะคะว่าเผือกหอมช็อตกับเผือกหอมทอดกรอบเนี่ยอร่อยถูกใจมากๆ แต่นอกจากความอร่อยแล้ว ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยังเป็นผลลัพธ์จากความร่วมมือ ความขยัน และความสามัคคีของคนในชุมชนด้วย ที่มาช่วยกันสร้างรายได้และยกระดับเศรษฐกิจของท้องถิ่นค่ะ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปเผือกหอมนะคะ เหมาะกับการเป็นต้นแบบในการดูงาน กลุ่มเกษตรกรนักท่องเที่ยวหรือหน่วยงานใดนะคะ ที่อยากเข้ามาศึกษาอยากเข้ามาดูงาน ในการแปรรูปเผือกหอมนะคะ สามารถติดต่อและเดินทางเข้ามาที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปเผือกหอมได้เลยค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้แนะนำให้มาฝากท้องที่ครัวลมโชยเลยค่ะ อีกหนึ่งจุดหมายสำหรับคนรักอาหารพื้นบ้านในสระบุรีก็คือครัวลมโชย ร้านอาหารบ้านๆที่แสนอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์และรสชาติแบบดั้งเดิม เมนูทุกจานของที่นี่นะคะ ถูกปรุงด้วยความพิถีพิถันใช้วัตถุดิบสดใหม่จากท้องถิ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดฉ่าปลากระพง หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ หมึกผัดไข่เค็ม ออส่วนทะเล และต้มยำรวมมิตรทะเลค่ะ อาหารเหล่านี้นะคะบอกเลยว่าล้วนสะท้อนรสชาติอาหารไทยแท้ที่ทั้งเรียบง่ายและอร่อยเกินคาด มาที่นี่นะคะได้สัมผัสบรรยากาศร้านที่เป็นกันเองเหมือนได้กลับบ้านมานั่งกินข้าวในครัวที่บ้านต่างจังหวัดเลยค่ะ ได้สัมผัสความอบอุ่น ความสุขที่เรียบง่าย และเต็มไปด้วยรอยยิ้มไมตรีของผู้คน ครัวลมโชยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งรสชาติพื้นบ้านแห่งสระบุรีที่อยากให้ทุกคนได้มาลิ้มลองค่ะ ไปต่อกันที่สถานที่ท่องเที่ยวที่สะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมกาแฟไทย ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์บ้านไร่กาแฟค่ะ เมื่อเราก้าวเข้ามานะคะ เราจะได้สัมผัสบรรยากาศที่อบอุ่นของบ้านไร่กาแฟ และการตกแต่งด้วยเครื่องมือเก่าแก่ที่เคยใช้ในการผลิตกาแฟในอดีต ทุกมุมของพิพิธภัณฑ์เล่าเรื่องราวภูมิปัญญาท้องถิ่น และความตั้งใจของผู้คนที่อยากรักษามรดกนี้ไว้ให้คงอยู่ และที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงร้านกาแฟธรรมดานะคะ แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ที่บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นกำเนิดของกาแฟไทย ไปจนถึงเครื่องมือโบราณที่ใช้ในการชงกาแฟ และที่นี่บอกเลยว่ามีของเก่าของโบราณของใช้ย้อนยุคให้เราได้เดินชมด้วยค่ะ คือมีเยอะมากๆ ใครที่เกิดในยุคเก่าๆไม่ทันนะคะ แต่อยากเรียนรู้วิถีชีวิตข้าวของเครื่องใช้ในยุคอดีตเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่เลย นอกจากเขาจะมีร้านกาแฟแล้วยังมีร้านอาหารและขนมด้วยนะคะ พิพิธภัณฑ์บ้านไร่กาแฟนะคะ เขามีโครงการหารายได้ระหว่างเรียน เพื่อให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ได้มาหารายได้เสริมด้วยนะคะ ถ้าใครมาที่นี่ก็แวะมาหาน้องๆกันได้นะ วันที่เราไปนะคะ ก็ได้ไปลองทำขนมข้าวเกรียบปากหม้อด้วยค่ะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ ใครที่มาแล้วอยากลองทำนะคะ ก็สามารถแจ้งน้องๆพนักงานได้เลย ได้ทั้งอิ่มท้องได้ทั้งคอนเทนต์ฉ่ำสุดๆ ที่พิพิธภัณฑ์บ้านไร่กาแฟค่ะ ไปกันต่อที่ร้านคาเฟ่ที่ถ้าใครมาสระบุรีต้องแวะมาให้ได้เลยค่ะ ที่นี่ก็คือ The Barnery นะคะ เป็นคาเฟ่และฟาร์มสไตล์ธรรมชาติค่ะ เขาเป็นทั้งคาเฟ่ของหวานและเป็นร้านอาหารในตัวที่รวมความสดใสของธรรมชาติเข้ากับความอบอุ่นของบรรยากาศร้าน ถึงร้านแล้วนะคะ บอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากๆ มีทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor เลยค่ะ ถ้าใครมาที่นี่นะจะบอกเลยว่าจะได้สัมผัสกับความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของทางร้าน ภายในร้านนะคะออกแบบสไตล์rustic และฟาร์มเฮาส์ผสมผสานด้วยสไตล์มูจิ ร้านเขากว้างมากๆเลยค่ะ ภายในร้านเนี่ยโล่งโปร่งสบายสามารถนั่งชิลๆได้เลย เมนูของที่นี่นะคะ โดดเด่นด้วยกาแฟคุณภาพ พร้อมเครื่องดื่มหลากหลายเลยค่ะ เขามีทั้งเมนูขนมโฮมเมดที่ทำจากวัตถุดิบสดใหม่สุดพรีเมียม นอกจากเมนูขนมหวานแล้ว ยังมีเมนูอาหารสไตล์ยุโรปอิตาเลียน และอาหารไทยที่รสชาติอร่อยลงตัวมากๆ เมนูแต่ละอย่างคืออยากจะกินทุกเมนูเลยค่ะ ทานอาหารอิ่มแล้วใช่ไหมคะ ก็ออกมาเดินเล่นมาเดินถ่ายรูปโซนข้างนอกต่อได้เลย บรรยากาศชิลๆฮิวใจสุดๆ คนไม่เยอะไม่แออัด บรรยากาศข้างนอกร้านนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก แสงสวยสุดๆ มีมุมสะพานมุมสวนให้เราได้เดินชม feel good มากๆเลยค่ะ ใกล้ถึงวันหยุดแล้วนะ พาครอบครัวพาแฟนมาเที่ยวได้นะคะ มาสระบุรีทั้งทีต้องไม่พลาดที่นี่เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดบ้านโดนนะคะ วัดแห่งนี้โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมไทยดั้งเดิม ทั้งพระอุโบสถ วิหาร สะท้อนภูมิปัญญาและศิลปะของท้องถิ่น ที่ยังมีวิหารเก่าแก่และเป็นโบราณสถานด้วยค่ะ คาดการณ์ว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2125 เมื่อเราก้าวสู่บริเวณวัดนะคะ เราจะรู้สึกถึงความสงบ ความขลัง และได้กลิ่นอายความเก่าแก่ของที่นี่เลยค่ะ เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติที่ร่มรื่น สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ยังคงรักษาประเพณีและความศรัทธา ภายในวัดมีพระประธานและพระพุทธรูปปางต่างๆ ที่สวยงาม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทำบุญและพิธีกรรมตามประเพณีท้องถิ่น นักท่องเที่ยวที่มานะคะ สามารถร่วมสักการะและเรียนรู้วัฒนธรรมได้อย่างใกล้ชิด วัดบ้านโดนอีกหนึ่งร่องรอยความศรัทธาและความงดงามของจังหวัดสระบุรีที่ควรแก่การมาไหว้พระ และวัดสุดท้ายในวันนี้นะคะ ที่นี่คือวัดอู่ตะเภาหรือชื่อเดิมคือวัดอู่สำเภาทองค่ะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงหวานอำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติมายาวนานมากๆ และเป็นที่เคารพของชาวบ้านในพื้นที่ด้วย ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเจดีย์เก่าแก่ของทางวัดค่ะ และโบสถ์มหาอุดที่สร้างมานานมากกว่า100 ปี ยังคงความงดงามและความเก่าแก่ตามแบบอดีตกาล และพระประธานปรางมารวิชัย และพระพุทธรูปโบราณหลายองค์ที่สวยงามนะคะ ชาวบ้านเขาก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีในการทำบุญ และพิธีกรรมตามวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้อย่างงดงาม และที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ นี่ก็คือหลวงพ่อขอมค่ะ พระพุทธรูปสมัยทวารวดี ที่มีอายุราวๆประมาณ 1,700 ปี ให้คนได้มากราบไหว้สักการะ และนอกจากนี้นะคะยังมีวัตถุโบราณที่คนในท้องถิ่นขุดพบเจอจึงได้นำมาไว้ที่วัดให้วัดดูแล วัดอู่สำเภาทองนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สักการะไหว้พระแต่ยังเป็นจุดเรียนรู้ประวัติศาสตร์และศิลปะไทย ใครที่อยากมาศึกษาเกี่ยวกับโบราณคดีโบราณวัตถุนะคะ ก็สามารถมาดูงานที่นี่ได้เหมือนกันค่ะ ภายในวัดบรรยากาศสงบร่มเย็นเหมาะแก่การมาไหว้พระ ใครที่มาจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็สามารถแวะมาสักการะที่นี่ได้ค่ะ จังหวัดสระบุรีไม่ได้เป็นเพียงแค่จังหวัดเล็กๆ แต่ที่นี่นะคะเป็นทั้งจุดหมายที่มอบทั้งความสงบ ความสุข และประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืม ขอเรียนเชิญทุกท่านมาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วมาเปิดประสบการณ์ใหม่ที่จังหวัดสระบุรีกันนะคะ